ข้อต่อไปอยากจะพูดว่าพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งความไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน คำพูด สั้นๆนิดเดียวเท่านี้ แต่ความหมายมันครอบจักรวาล ไม่ยึดมั่นถือมั่น สิ่งใดก็ตามด้วยอุปาทาน ว่าตัวเราว่าของเรา หรือว่าตัวกู้ว่าของกูก็แล้วแต่จะใช้ เมื่ออารมณ์มันเป็นอย่างไร อารมณ์มันดีๆก็ว่า ของฉันของ เราของข้าพเจ้า อารมณ์มันเสียขึ้นมาว่าตัวกูของกู เป็นตัวกูเป็นของกู ยิ่งกิเลสมากเท่าไรก็ยิ่งเป็นตัวใหญ่เท่านั้น นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าใครจะถามท่านว่าอะไรเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็บอกว่านี่ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนนั่นแหละนั่นแหละหัวใจยิ่งกว่าหัวใจหัวใจจะไม่รู้จะพูดยังไง ของพระพุทธศาสนา ฝรั่งก็ถามมากก่อนนี้ เมื่อวานนี้อาจารย์ญี่ปุ่นบัดหลวงญี่ปุ่นก็ถามอีกก็ตอบอย่างนี้ขอฝากไว้ตลอดกาล ศาสนาพุทธเนี่ยอย่างเถรวาทนี่ก็ดีอย่างมหายานก็ดีอย่างของออกมาใหม่ๆเป็นยานนั่นยานนี่ ยานอะไรก็ดี เป็นเซนก็ดีไม่ใช่เซนก็ดี ทุกแขนงทุกนิกายทุกแง่ทุกมุมมันมีหัวใจอยู่ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตน ไอ้เรื่องเปลือกเรื่องกระพี้มันจะพูดออกมายืดยาวเท่าไร ก็ตามใจเถอะ แต่หัวใจมันอยู่เท่านี้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตน บางคนไปยึดมั่นในคำว่าวิมุตติวิมุตติเป็นหัวใจแห่งพุทธศาสนา นั่นมันก็ถูกเหมือนกันแหละเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็วิมุตติ แต่เรามาพูดตรงที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นกันดีกว่ามันมันตรงกว่ามันตรงจุดกว่ามันสำคัญกว่า ว่าเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ไม่มีทุกข์คือมันวิมุตติ ในบาลีแท้ๆวิมุตตินั้นเป็นแก่นแก่น เดี๋ยวนี้ใช้เอามาใช้คำว่าหัวใจ ดีกว่าแก่น ขอยักมาอยู่ที่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด มันเป็นหัวใจพุทธศาสนา คือไม่มั่นหมายสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือของตนเนี่ยหัวใจของพุทธศาสนา ความโง่เกิดขึ้นได้เองทุกเวลาไม่ทันรู้ตัว ยึดมั่นถือมั่นนั่นนี่ว่าเป็นตัวตนของตน คือมันมีเรื่องเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจหกทางนี้ แล้วมันโง่มันยึดสิ่งนั้นๆหรือเวทนา โดยเฉพาะเวทนาที่เกิดมาจากสิ่งนั้นๆว่าตัวตนบ้างว่าของตนบ้าง นี่มันเป็นเรื่อง ยึดมั่น ด้วยอวิชชา ไม่มีความรู้ ไม่มีสติปัญญา อวิชชาธาตุมันก็ครอบงำเอาทันที ไอ้คนนี้มันยังโง่มันยังไม่มีปัญญายังไม่มีความรู้ มันเกิดมาจากท้องแม่มันไม่มีความรู้อะไรติดมาเลย นี่พอมันได้รับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นต้นมันก็เอา เป็นโอกาสให้ความไม่รู้ครอบงำเอา ยึดเป็นถูกใจไม่ถูกใจก็กู้ถูกใจกู้ไม่ถูกใจยึดเป็นอร่อยไม่อร่อยก็กู้อร่อยกู้ไม่อร่อย ความยึดมั่นนี้เกิดเองโดยสัญชาตญาณตามธรรมดา สัญชาตญาณก็เกิดได้ นั้นมันจึงยึดมั่นเก่งมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนจนตาย นี่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ต่อไปจากนั้นก็ดูเองยึดมั่นสิ่งใดสิ่งนั่นแหละมันกัด ยึดมั่นสิ่งใดสิ่งนั่นแหละมันกัดลองดู ท้าว่าให้ไปลองดูเองไม่ต้องบอกลองยึดมั่นสิ่งใด สิ่งนั้นแหละมันจะกัด นี่จะพูดกับเด็กๆสักหน่อยว่ารักสิ่งใดสิ่งนั่นแหละมันกัด ยึดมั่นสิ่งใดสิ่งนั่นแหละมันกัด งั้นเราไม่ต้องการความทุกข์เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง ไม่ยึดมั่นให้มันน่ารักขึ้นมาไม่ยึดมั่นให้มันน่าเกลียดขึ้นมา คือไม่เป็นทั้งสองฝ่ายไม่เป็นทั้งบวกทั้งลบ แล้วมันก็เป็นเช่นนั่นเอง มันก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ไม่มีอะไรกัดมันก็สบายดี ยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัดนี่เป็นใจความสั้นๆจำง่ายๆยึดมั่นสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัด ดังนั้นพุทธศาสนา จึงเป็นศาสนา แห่งความไม่ยึดมั่น ในสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงอ่ะมันมีเท่าที่มันเข้ามาได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนอกนั้นไม่มีทั้งสากลจักรวาลไม่มีสิ่งใด นอกไปจากสิ่งที่จะเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อไม่ยึดมั่นทุกสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เท่ากับว่าไม่ยึดมั่นทั้งสากลจักรวาลทั้งสากลจักรวาล หรือกี่จักรวาลก็สุดแท้ ถ้าคุณจะเชื่อว่ามีสามหมื่นจักรวาลก็ก็ได้ แต่นี่จักรวาลเดียวก็เยอะแยะพอแล้ว ไม่ยึดมั่นสิ่งใด โดยความเป็นตัวตนหรือของตน